สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ครูฮีมก็จะมาเฉลยข้อสอบเข้ามหาลัยนะครับเป็นวิชาเลขนะอ่าเพื่อที่ตรงนี้มันจะเป็นแนวทางให้นักเรียนเนี่ยที่ใช้ในการทบทวนแล้วก็ดูแนวโจทย์ว่าแนวโจทย์แต่ละข้อเนี่ยมันออกอะไรบ้างและมันมีกระบวนการมีวิธีการทำยังไงบ้างครูอยากให้นักเรียนเนี่ยค่อยๆเก็บสะสมความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นทีละนิดเพราะครูเชื่อว่าถ้าเรามีความพยายามมากเพียงพอมีความต่อเนื่องและมีความสม่ำเสมอเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะทำได้อย่างแน่นอนโอเคนะอ่ะโอเคถ้าโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับผม สำหรับ ข้อแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเซตครูจะค่อยๆทำให้ดูทีละข้อทีละข้อนะอ่ะในเรื่องของเซตเนี่ยถ้าเรียนลองสังเกตนะโจทย์ที่ครูเขียนให้เรียนดูเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสีต่างๆเพื่อให้นักเรียนแยกออกว่าข้อมูลในแต่ละส่วนเนี่ยมันมีอะไรบ้างตรงนี้เนี่ยถ้าลองลองดูคร่าวๆเนี่ยข้อมูลมันจะมีนี่เลยนี่สีเขียวนี่คือส่วนที่หนึ่งนะอ่าองค์ประกอบที่หนึ่งของมันสีแดงนี่ส่วนที่สองสีน้ำตาลส่วนที่สามแล้วก็สีม่วงก็คือส่วนที่สี่องค์ประกอบมันมีอยู่ทั้งหมดสี่ส่วนนะโอเคมาเริ่มต้นกันเขาบอกว่าให้เอกภพสัมพัทธ์ U แทนเซตของจำนวนเต็มบวกทั้งหมดที่ไม่เกินสิบและ เอ บี เป็นสับเซตของ U โดยที่ A แทนเซตของจำนวนคู่ที่น้อยกว่าสิบและ N นะนี่นี่ N เนี่ยสมาชิกของเซตตรงนี้นะมีอยู่เจ็ดตัวอ่าอันนี้เขาบอกว่าสามเนี่ยไม่อยู่ในเซตนี้นะอ่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกอีกทีนึงอันนี้ครูอ่านคร่าวๆให้นักเรียนดูขั้นตอนแรกเนี่ยเวลาเราอ่านแล้วเนี่ย เราต้องตั้งคำถามเลยว่าเราจะเริ่มที่จุดไหนเราสามารถทำอะไรได้บ้างเอออันนี้คือสิ่งที่มันสำคัญที่สุดเลยครูเห็นนะครูเห็นแล้วเนี่ยว่าเฮ้ยเราเขียนเอกภพสัมพัทธ์อยู่ได้นี่เขาบอกว่า จำนวนเต็มบวกทั้งหมดที่ไม่เกินสิบคำว่าไม่เกินสิบเนี่ยนักเรียนจะต้องตั้งใจดีๆเลยนะเพราะว่าถ้านักเรียนผิดจุดนี้เนี่ยเราจะผิดในจุดที่มันน่าเสียดายมากๆผิดจุดเล็กๆน้อยๆใช่ไหมนักเรียนพยายามเขียนให้มันครบอ่าเขียนให้มันครบอย่าขาดแล้วก็อย่าเกินอ่ะ U มีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคำถามก็คือเอาสิบไหม เขาบอกว่าไม่เกินสิบนะคำว่าไม่เกินสิบก็คืออะไรก็คือเอาสิบด้วยนั่นเองอ่าเอาสิบด้วยครูได้เอกภพสัมพัทธ์ U ออกมาแล้วนะอันแรกอันที่สองเนี่ยเราลองมาดูต่อว่าเราทำอะไรได้บ้างตรงนี้เนี่ยเราเห็นเซต A ใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นจำนวนคู่ที่น้อยกว่าสิบเอออันนี้เราพอทำได้นะ A เป็นจำนวนคู่ที่น้อยกว่าสิบจำนวนคู่คือเลขอะไรบ้างสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองพวกนี้ใช่ไหมแต่เขาบอกว่าเขาอยากได้คู่นะแต่ขอนิดนึงว่าเอาให้มันน้อยกว่าสิบอืมน้อยกว่าสิบคำถามคือเอาเลขสิบไหม น้อยกว่าสิบคือไม่เอาเลขสิบอ่านักเรียนตั้งสติให้ดีนะน้อยกว่าสิบคือไม่เอาเลขสิบอ่านี่ฉะนั้น A ก็เลยเป็น สอง สี่ หก แปด แต่ไม่เอาสิบมันก็เลยมีสมาชิกอยู่แค่สี่ตัวอ่าเอกภพสัมพัทธ์มีสมาชิกอยู่สิบตัว A มีสมาชิกอยู่สี่ตัวโอเคอ่ะถัดมามาดูข้อมูลที่โจทย์ให้มาชุดถัดมาก็คือจำนวนสมาชิกของเซตนี้นะมีอยู่เจ็ดตัว ครูอยากรู้ว่าไอ้เซตเนี้ย มันคืออะไร วิธีการที่จะอธิบายเซตนี้ได้ดีที่สุดนะสำหรับข้อนี้นะก็คือการเขียนแผนภาพเวน นักเรียนก็เขียนแผนภาพออกมา อ่าแล้วก็ดูว่าไอ้เจ้าตรงเนี้ยจำนวนสมาชิกตรงเนี้ย มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงส่วนไหนมันอยู่ตรงชิ้นไหนโอเคนักเรียนครับแผนภาพเวนมาตรฐานเนี่ยถ้ามีเซต A เซต B เราก็มักจะเขียนวงกลมสองวงแบบเนี้ยซ้อนกันเขียนไปก่อนอย่าเพิ่งกังวลนะครับเขียนไปก่อนอย่าเพิ่งกังวลหลายคนบอกว่าครูครับแล้วถ้ามันไม่มีสมาชิกตรงเนี้ยแล้วครูไปเขียนซ้อนทับกันเนี่ยมันจะได้เหรอถ้ามันไม่มีนักเรียนก็ใส่เซตว่างไปสิใช่ไหมอืมแต่อันเนี้ยเราเขียนแผนภาพมาตรฐานแบบนี้ก่อนถ้ามันไม่ใช่เหมือนที่เราคิดเดี๋ยวเราค่อยปรับอีกทีหนึ่งโอเคปะ อ่ะมาเริ่มต้นกันเลยนักเรียนครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจำนวนสมาชิกของ A อะไร A complement union B เท่ากับเจ็ดเดี๋ยวครูขออธิบาย A complement นิดนึง A complement เนี่ยถ้าพูดตามภาษาที่เราคุ้นเคยก็คือว่า ไม่เอา A อ่าไม่เอา A นะ union ก็คือเอาทั้งหมดใช่ไหมอ่า B ก็คือเซต B นั่นเองเวลานักเรียนมองแผนภาพ เวนเนี่ยสิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนเข้าใจก็คือว่าพยายามมองมันเป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนเหมือนกับจิ๊กซอว์อ่ะอ่าเหมือนกับจิ๊กซอว์ที่เราค่อยๆ หาส่วนหาแต่ละส่วนเนี่ยมาประกบประกบมาต่อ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 กันไปเรื่อยจนกระทั่งว่าภาพที่เราจินตนาการไว้เนี่ยมันสมบูรณ์เป็นอย่างนั้นเลยแหละเออแล้วก็ทำแผนภาพเวนเนี่ยค่อยๆหาทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนจนกระทั่งว่าเราได้ข้อมูลครบแล้วเราก็ไปตอบคำถามเนี่ยลักษณะมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้เลยโอเคนักเรียนเดี๋ยวครูขออธิบายแผนภาพเวนให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนักเรียนสังเกตไหมว่ามันมีเซตสองเซตอยู่ใช่ไหมอ่าครูถามคำถามแรกเลยว่า เนี่ยแผนภาพที่ครูเขียนเนี่ยมีองค์ประกอบกี่ชิ้นเวลานักเรียนดูองค์ประกอบเนี่ยนักเรียนก็ต้องมองเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ใช่ไหมอันนี้คือชิ้นที่หนึ่งนะเนี่ยนี่ อันนี้คือชิ้นที่หนึ่งอ่า โอเคนะตามทันนะอันนี้คือชิ้นที่สอง อ่าอันนี้คือชิ้นที่อะไร ชิ้นที่สามนะโอเค และข้างนอกนี้ก็จะเป็นชิ้นที่ สี่อ่าสรุปแล้วแผนภาพเวนมีทั้งหมด สี่ ชิ้น นี่คือชิ้นที่ หนึ่ง ชิ้นที่ สอง ชิ้นที่ สาม ชิ้นที่ สี่ นักเรียนก็พยายามที่จะหาข้อมูลแต่ละชิ้นเนี่ยเอามาใส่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 อ่ะโอเค มาดูในสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนนี่ก็คือตรงนี้เขาบอกว่ามันมีจำนวนสมาชิกเนี่ยอยู่ เจ็ด ตัวครูอยากรู้ว่า เจ็ด เนี่ยมันจะไปตกอยู่ตรงไหนนะครับ นักเรียนครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังแบบง่ายๆนะอ่ะ นักเรียนครับ ไม่เอา A อ่ะครูถามว่าไม่เอา A คือชิ้นไหน ก่อนอื่นเนี่ยนักเรียนต้องไปดูก่อนว่า A คือชิ้นไหน A คือชิ้นนี้ถูกปะ อันนี้คือ A ใช่ไหมถ้าไม่เอา A ก็คือชิ้นนี้กับชิ้นนี้ โอเคปะตามทันนะ ตามทันนะอ่ะอีกครั้งหนึ่ง A คือชิ้นนี้ A complement ความหมายของมันก็คือไม่เอา A ไม่เอา A ชิ้นไหน ชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะอ่าโอเค แสดงว่านะแสดงว่าเรารู้แล้วว่าไม่เอา A คือชิ้นไหนครูขอติ๊กถูกไปแล้วกันนะ ก็คือชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้อ่ะสีแดงคือไม่เอา A นะครับ ถัดมา Union กับ B B นะครับนักเรียนคือชิ้นไหน B คือชิ้นนี้กับชิ้นนี้ถูกปะสองชิ้นนี้ก็คือ B อ่าตามทันอยู่นะ ก็คือชิ้นนี้กับชิ้นนี้ก็คือ B นะอ่าโอเค โจทย์เขาบอกว่านะครับ โจทย์เขาบอกว่าเออจำนวนสมาชิกของ A complement union B เท่ากับเจ็ดอ่า นี่ไง นักเรียนดูตามครูนะ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้มีค่าเท่ากับเจ็ดนะ อีกครั้งหนึ่งนะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม ตรงนี้มีค่าเท่ากับเจ็ดอ่า ตามทันอยู่นะ นักเรียนครับ ลองย้อนกลับไปดูโจทย์นิดนึง อ่า ย้อนกลับไปดูนะ โจทย์เขาบอกมาว่าอะไรนักเรียน เอกภพสัมพัทธ์เนี่ยมีจำนวนสมาชิกสิบตัวสิบตัวหมายความว่าทุกชิ้นเนี่ยรวมกันได้สิบหมดเลยอ่าทุกชิ้นรวมกันได้สิบหมดเลย แต่ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เอาไปแล้วเจ็ดแสดงว่าชิ้นที่เหลือชิ้นสุดท้ายก็คือชิ้นนี้ถูกปะนี่เป็นรูปดวงจันทร์ตรงเนี้ยอ่าเป็นรูปดวงจันทร์ตรงนี้นะ จะต้องมีสมาชิกกี่ตัว ทั้งหมดคือสิบแต่เอาไปแล้วเจ็ดมันก็เหลือเท่าไหร่ เหลือสามตัว แสดงว่ามันมีจำนวนสมาชิกตรงนี้อยู่เท่าไหร่ อยู่สามตัวใช่ไหมอ่ามีตรงนี้อยู่สามตัว แต่ว่าเวลาครูเขียนครูเขียนเป็นจุดแล้วกันนะอ่าครูจะขอเขียนเป็นจุดนะ มีจุดสามจุดอยู่ตรงนี้อ่าสามตัวนะหนึ่ง สอง สามอ่าโอเค แต่ถามว่าเรารู้ไหมว่ามันคือตัวไหน เราไม่รู้อ่าเราไม่รู้นะว่ามันคือตัวไหน โอเค เดี๋ยวครูขอลบตรงนี้ทิ้งก่อน อืม แบบนี้นะ อ่ะ ถัดมา ถัดมา นักเรียนมาวิเคราะห์นิดนึง A เนี่ยมันก็คือสอง สี่ หก แปด ครูถามว่า A เนี่ยมีกี่ตัว A มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะ A มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัว แต่นักเรียนสังเกตป่ะ อันนี้คือ A ใช่ไหม A มันประกอบด้วยสองชิ้น มันเอาไปแล้วกี่ตัวนักเรียน มันเอาไปแล้วสามตัว แสดงว่ามันต้องเหลือชิ้นตรงนี้อยู่อีกกี่ตัว อยู่อีกแค่หนึ่งตัวเท่านั้น ครูก็จิ้มเข้าไปหนึ่งตัว อ่ ที่ที่ครูเขียนจุดๆแบบเนี้ยมันก็คือสมาชิกแต่ละตัว สาเหตุที่ครูไม่เขียนตัวเลขลงไปเนี่ยเพราะว่าอะไรนักเรียนเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครูก็เลยจุดเอาไว้ให้พอรู้ว่าเออมันมีอยู่สี่ตัวอยู่ตรงนี้นะอ่ะยังตามทันอยู่ไหมใครที่ยังตามไม่ทันเนี่ยก็ย้อนวิดีโอกลับไปดูค่อยๆดูอีกทีหนึ่งค่อยๆดูอีกทีหนึ่งโอเคอ่ะเราได้แบบนี้แล้วนะ ถัดมาอ่ามาต่อกันเลยนะมาต่อกันเลยนะ ไปต่อเลยข้อมูลส่วนสุดท้ายเนี่ยที่โจทย์เขาบอกให้กับเราก็คือว่าสาม ไม่อยู่ในเซตนี้อ่าเวลาที่เราอ่านเนี่ยถ้าเราอ่านตามตามเขาเรียกว่าอะไรนะ ตาม สิ่งที่เราเรียนมาที่โรงเรียนเนี่ยเราก็บอกว่าสามไม่เป็นสมาชิกของ A complement ลบ B มันก็ฟังดูเป็นวิชาการมันก็ฟังดูยากใช่ไหมแต่เราอ่านว่าสามเนี่ยไม่อยู่ในเซตตรงเนี้ยเออเราก็ไปดูว่าไอ้เซตตรงเนี้ย มันอยู่ตรงไหนอืมเซตตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหน คือถ้าเราหาเซตตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเราจะบอกว่าสามเนี่ยมันจะอยู่ข้างนอกเซตอันนี้อ่าโอเคนักเรียนดูตามครูนะอ่าครูก็จะทำเหมือนเดิมครูจะติ๊กถูกเหมือนที่ครูเคยทำตะกี้นี่เลยนะครับผม อ่ะตรงนี้เขาบอกว่า A complement ลบ B A complement ลบ B บางทีเนี่ยเราสามารถที่จะใช้สูตรเพื่อที่จะปรับไอ้เจ้า complement เนี่ยให้มันดูง่ายมากยิ่งขึ้นอ่ามาง่ายมากยิ่งขึ้นมันมีทั้ง complement มีทั้งลบลบก็คือ difference ใช่ไหมอ่าเช่นยกตัวอย่างว่าอ่าครูอธิบายเพิ่มนิดนึง A ลบ B ตรงเนี้ยหมายความว่าเอา A แต่ไม่เอา B โอเคไหมอ่าความหมายของมันก็คือเอาเซต A นะแต่ไม่เอาเซต B โอเคอันนี้ A complement ลบ B อ่ะนักเรียนมาดูก่อนว่าไอ้เจ้า A complement เนี่ยนะมันอยู่ตรงไหน A complement ก็คือไม่เอา A เราก็เริ่มต้นก่อนว่า A คือตรงนี้นะ อ่า A คือตรงนี้นะ แล้วเขาบอกว่า A complement ใช่ไหมก็คือไม่เอา A ไม่เอา A ก็คือชิ้นนี้กับ ชิ้นนี้ โอเคนะอืม ลบกับ B อ่ะ B อยู่ไหนล่ะอ่ะ B อยู่ไหน B อยู่ตรงนี้แล้วก็ B อยู่ตรงนี้อ่า นักเรียนดูดีๆนะดูดีๆนะครูกำลังอธิบายจุดที่สำคัญแล้วนะครับ A complement ลบ B หมายความว่าเอาตัวหน้าแต่ไม่เอาตัวหลังตัวหน้าสีอะไรตัวหน้าสีแดงนะตัวหลังสีอะไรตัวหลังสีเขียวนะนั่นหมายความว่าเราเอาสีแดงนะแต่เราไม่เอาสีเขียว มันอยู่ตรงไหน เอาสีแดงสีแดงมีอยู่สองที่นะนี่สีแดงแต่เราไม่เอาสีเขียวแสดงว่าชิ้นเนี้ยเราไม่เอาเนี่ยชิ้นตรงเนี้ยเราไม่เอาทำไมเราถึงไม่เอาเพราะว่ามันมีสีเขียวอยู่อ่าเนี่ยคือสาเหตุหลักๆเลยเนี่ย keyword มันอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันมีสีเขียวอยู่แสดงว่าเราเอาเฉพาะชิ้นที่อยู่ข้างนอกตรงนี้เท่านั้นเองนะครับนี่ เอาชิ้นที่อยู่ข้างนอกตรงนี้เท่านั้นเองอ่ะเขาบอกว่าชิ้นข้างนอกตรงนี้นะชิ้นนี้นะชิ้นนี้นะ มันไม่มีสามเป็นสมาชิกอยู่อ่ามันไม่มีสามเป็นสมาชิกอยู่แสดงว่าสามเนี่ยมันก็สามารถที่ไปอยู่ในชิ้นไหนได้บ้างมันก็อยู่ในชิ้นนี้ได้นะอยู่ในชิ้นนี้ได้อันเนี้ยอ่ะสามโอกาสจะไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ถามว่าโอกาสอยู่ตรงนี้ได้ไหม ก็ก็น่าจะได้นะอ่าน่าจะได้ไว้ก่อนหรืออาจจะมีสามอยู่ตรงนี้ก็ได้นะก็น่าจะได้ไว้ก่อนอ่าน่าจะได้นะอ่าสมมุติว่าครูบอกว่าสามมันอยู่ตรงนี้แล้วกันครูก็จุดไปเลยนะครับเดี๋ยวครูจุดก่อนนี่จุดตรงนี้ นี่ อ่า เดี๋ยวครูขอลบติ๊กถูกนี้ก่อนนะอ่า ครูจุดไปเลยว่าตรงนี้มันมีอะไรอยู่มันมีเลขสามอยู่เดี๋ยวเรามาเช็คความถูกต้องว่าเฮ้ยสามมันอยู่ตรงนี้จริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะอยู่ตรงนี้นะหรือมันอาจจะอยู่ตรงนี้นะอ่ะนักเรียนลองดูตามครูตรงนี้นักเรียนลองดูเซต A นะเซต A เนี่ยมันมีสมาชิกอยู่กี่ตัวนะมีสมาชิกอยู่สี่ตัวจำไว้นะเซต A มีสมาชิกอยู่สี่ตัวตรงเนี้ยครูถามว่าจำนวนสมาชิกของ A เนี่ยครบยังสี่ตัว ครบแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่เห็นชัดๆเลยว่าสมาชิกมันครบแล้วฉะนั้นโอกาสที่สามอยู่ตรงนี้เป็นไปไม่ได้เลยเพราะสมาชิกมันครบแล้วสี่ตัวอยู่ตรงนี้เป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าสมาชิกมันครบแล้วสี่ตัวโอกาสที่สามจะอยู่ได้ก็คือมีแค่ตรงนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะอ่าตามทันนะตามทันนะโอเคถ้าเรียนตามทันเนี่ยครูจะบอกว่าแค่นักเรียนใส่ข้อมูลตรงนี้ครบแล้วเนี่ยนักเรียนไปดูช้อยได้ เราสามารถที่จะตอบได้เลยว่าคำตอบมันคือข้อไหนอ่านะคำตอบมันคือข้อไหนอ่านักเรียนครับคำตอบดูสิมันน่าจะเป็นข้อไหน นักเรียนตรงเนี้ยเราลองไปดูจำนวนสมาชิกก่อนดีกว่ามีข้ออะไรมีข้อสามข้อสี่ข้อห้าเขาบอกว่าจำนวนสมาชิกของ A intersection B คือหนึ่ง A intersection B คือชิ้นไหนคือชิ้นตรงนี้ใช่ไหมครูถามว่าเป็นหนึ่งจริงไหม จริงเห็นป่ะมันมีสมาชิกอยู่หนึ่งตัวแสดงว่าข้อนี้น่าจะถูกนะอ่าติ๊กถูกไปก่อนข้อนี้ถูกแล้วแหละอ่าถัดมาเขาบอกว่าจำนวนสมาชิกของเซต B เนี่ยเป็นหนึ่งนักเรียนเซต B เนี่ยมันคือตรงไหนนะเซต B คือตรงนี้ใช่ไหม มีอยู่สองชิ้นใช่ไหมอ่านับสมาชิกเลยนะหนึ่ง สองอ่ามันมีสมาชิกอยู่สองตัวนะแสดงว่าผิดแน่นอนถัดมา A union B เป็น C อ่า A union B เป็น สี่ จำนวนสมาชิกนะนักเรียนนับพร้อมกันอ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ้าว มันเป็นห้าเออข้อนี้ผิดนะอ่ะผิดอ่า โอเค แล้วก็ถัดมาเขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเลยห้าเป็นสมาชิกของเซตนี้ก็คือ A intersection B A intersection B คือตรงไหนอ่ะ A intersection B คือตรงนี้ใช่ไหม ตรงเนี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ A นักเรียนไปดูซิว่า A เนี่ยมันมีห้าไหมอ่า A ไม่มีห้าใช่ไหม A เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่าห้าเนี่ยไม่เป็นสมาชิกของ A ฉะนั้นเนี่ยห้ามันก็ย่อมไม่เป็น ย่อมไม่เป็นสมาชิกของ A intersection A intersection B ด้วยใช่ปะ เออข้อนี้ก็เลยข้อนี้ก็เลยผิดนะอ่าผิดแล้ว อืม ถัดมาอ่าถัดมา อีกข้อหนึ่งก็คือ B เป็นสับเซตของ A complement อ่าเวลาเราจะอ่านให้มันง่ายๆเราจะอ่านว่าอะไร B เป็นสับเซตของ A complement อ่ะนักเรียนลองนึกซิว่าเวลาเราจะพูดให้มันง่ายๆคืออะไร อ่ะถ้าจะพูดให้มันง่ายๆนะก็คืออ่าก็คือ B ทุกตัวนะอยู่ในเซต A complement อ่า B ทุกตัวอยู่ในเซต A complement A complement คือตรงไหน A complement ก็คือไม่เอา A เดี๋ยวครูติ๊กให้ดูเดี๋ยวครูติ๊กให้ดู อ่าเพื่อนักเรียนจะได้เห็นภาพ A complement ก็คือไม่เอา A ไม่เอา A คือสองช่องนี้เขาถามว่า B ทุกตัวจะต้องอยู่ในสองช่องนี้จริงไหมอ่าจริงไหมไม่จริงเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่ไงนี่ไงมันมีเซต B ที่ไม่ได้อยู่ในสองช่องนี้ด้วยก็คือตรงกลางตรงนี้นั่นเองเห็นปะอ่าเข้าใจนะเข้าใจนะเรียบร้อยแล้วนักเรียนเห็นปะเวลาถ้านักเรียนทำด้วยกับความเข้าใจนะไม่ไม่ต้องรีบเข้าใจก็ได้นักเรียนค่อยๆเข้าใจ ค่อยๆเข้าใจถ้านักเรียนค่อยๆเข้าใจแต่ละส่วนทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆฟังที่ครูพูดนะค่อยๆจับประเด็นนะนักเรียนก็จะเกิดความเข้าใจสะสมขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยที่ครูทำให้ดูเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างช้านิดนึงเพราะเราแค่อยากจะอธิบายรายละเอียดเนี่ยให้มันชัดเจนให้นักเรียนฟังแล้วก็ ไม่ได้ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้เอ๊ะมันสงสัยจังเลยเราก็ค่อยๆพยายามอธิบายให้นักเรียนฟังให้มันเข้าใจแบบว่าง่ายๆใช่ป่ะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเขาให้เวลาทำข้อละประมาณสักสามนาทีอันเนี้ยเราใช้เวลาอธิบายเนี่ยเกินแล้วแต่ครูก็มีความเชื่อว่าถ้านักเรียนเนี่ยทบทวนบ่อยๆทำบ่อยๆเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะอะไรสามารถที่จะทำ ทันตามเวลาที่เขากำหนดถึงแม้ไม่ทันนะแต่เราก็ทำได้เยอะมากที่สุดเราก็ไปเลือกข้อที่เราสามารถทำได้แล้วเรามั่นใจว่าข้อนี้เราทำได้เราได้คะแนนจากมันอย่างแน่นอนฉะนั้นครูก็ฝากคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทบทวนและพยายามไปดูในเรื่องของแผนภาพเวนให้ดีๆเพราะแผนภาพนี้ถ้าใครเข้าใจมันนะนักเรียนจะสามารถไขโจทย์ในเรื่องของเซตเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับบ๊ายบาย